สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวญี่ปุ่นและชาวอาเซียน หลังสุภโชค สารชาติทำแอสซิสต์ในเกมที่ซัปโปโร บุกไปเอาชนะโชนัน เบลล์มาเรไป 5-1 ในศึกเจลีก 2022 สุภโชค สารชาติ กองกลางตัวรุกของทีมคอนซาโดเล ซัปโปโร ประเดิมสนามเจลีกอย่างสวยงาม ลงมาแอสซิสต์ช่วยให้ทีมซัปโปโรถล่มโชนัน เบลล์มาเรไป 5-1 ในศึกเจลีก 2022 สัปดาห์ที่ 24 ในวันอาทิตย์ที่ 7 สิงหาคม 2565 ในนาทีที่ 73 มิไฮโล เปโตรวิช เฮดโค้ชชาวเซิร์บ ส่งสุภโชค สารชาติ ดาวเตะทีมชาติไทย ลงสนามมาแทน คาซุกิ ฟูกาอิ ซึ่งถือเป็นการประเดิมลงเล่นบนลีกสูงสุดของญี่ปุ่นเป็นครั้งแรก หลังจากลงสนามมาเพียง 5 นาที สุภโชคก็จ่ายบอลให้เรียวตะ อาโออิ ยิงประตูขึ้นนำเป็น 5-0 ซึ่งถือเป็นการทำแอสซิสต์แรกของสุภโชคในศึกเจลีกด้วย จบเกมการแข่งขัน คอนซาโดเล ซัปโปโร บุกมาเอาชนะโชนัน เบลล์มาเรไป 5-1 ปลดล็อกชัยชนะในรอบ 5 เกม มีเพิ่มเป็น 28 คะแนนจาก 24 นัด อยู่ในอันดับที่ 11 ทั้งนี้ สุภโชค สารชาติ กลายเป็นนักเตะไทยคนที่ 5 ในประวัติศาสตร์ ที่มีโอกาสได้ลงสัมผัสเกมลีกสูงสุดของญี่ปุ่น ต่อจากชนาธิป สงกระสิน ธีรศิลป์แดงดา ธีราทรบุญมาทัน และทิติพันธ์พ่วงจันทร์ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวญี่ปุ่นและชาวอาเซียน หลังสุภโชค สารชาติทำแอสซิสต์ในเกมที่คอนซาโดเล ซัปโปโร บุกไปเอาชนะโชนัน เบลล์มาเรไป 5-1 ในศึกเจลีก 2022 จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยเราจะเริ่มต้นที่คอมเมนต์ของชาวญี่ปุ่นกันก่อนเลยนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกกล่าวว่า โอกาชิวะคุงลงเล่นในครึ่งแรก ส่วนสุภโชคลงเล่นในครึ่งหลัง ถือว่าโอเคเลยนะ รูปแบบการเล่นดูจะแตกต่างกันเล็กน้อย แต่สุภโชคสามารถนำมาใช้งานแทนที่โอกาชิวะได้นะ มุมมองท่านต่อมาครับ มันยอดเยี่ยมมากเลยที่โกโรกิฟอร์มแจม พร้อมกับการกลับมาของโอกาชิวะ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า สุภโชคลงแข่งขันด้วยความเข้าใจที่ถูกต้องในบทบาทของเขา พูดตามตรงเลยนะ เขาดีกว่าชนาธิปตอนที่เข้ามาเล่นในญี่ปุ่นใหม่ๆ และเขาสามารถเล่นได้อย่างใจเย็น ฉันอยากจะให้เขารักษาฟอร์มที่ดีแบบนี้ต่อไป ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ การเปิดตัวของสุภโชค ถือว่าเป็นการเปิดตัวที่สดใส แต่อย่างไรก็ตาม วันนี้มันทำให้ฉันรู้สึกดีกับชัยชนะที่สมบูรณ์แบบหลังจากห่างหายไปนาน ชาวญี่ปุ่นท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า เดี๋ยวนะ สุภโชคเป็นอะไรที่เกินความคาดหมาย คอมเมนต์ท่านมาครับ นัดเปิดสนามของสุภโชค ถือว่าดีเลยทีเดียว ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า บางทีสุภโชคอาจจะดีก็ได้นะ มุมมองท่านต่อมาครับ สุภโชคเข้ามาปุ๊บ ก็แอสซิสต์ให้กับอาโอกิ ยิงประตูที่ 5 เข้าไป ชาวญี่ปุ่นท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า การจ่ายบอลครั้งสุดท้ายของสุภโชคนั้น ดีกว่าผู้เล่นซัปโปโรทุกคนในวันนี้ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ สุภโชค สุภโชค แอสซิสต์ได้สวยงามเลย และชาวญี่ปุ่นท่านสุดท้ายได้แสดงมุมมองเอาไว้ว่า สุภโชคก็ถือว่าเก่งอยู่นะ ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวอาเซียน หลังสุภโชค สารชาติทำแอสซิสต์ในเกมที่คอนซาโดเลซัปโปโร บุกไปเอาชนะโชนัน เบลมาเร่ไป 5-1 ในศึกเจลีก 2022 กันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า ผู้เล่นที่ดีที่สุดของอาเซียน คือชนาธิป สงกระสิน ผมชื่นชมเขาเป็นอย่างมาก ขอแสดงความนับถือจากเวียดนาม มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียครับ เป็นผู้เล่นที่ไหลลื่นอย่างกับปลาไหล โชคดีนะสุภโชค คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า อินโดนีเซียไม่ชอบสิ่งนี้ ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวมาเลเซียครับ ประธามาอาหารในวงเล็บนักเตะอินโดนีเซียยังคงเก่งกว่าสุภโชค มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า เอกกี้และวิตันยังคงไม่มีสโมสรต่อไป คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวอินโดนีเซียครับ ไทยและอินโดนีเซียมีความก้าวหน้ามากกว่า เพราะว่าพวกเขามีผู้เล่นที่อยู่นอกสโมสรอาเซียนเป็นจำนวนมาก แตกต่างจากเวียดนาม แทบจะไม่มีเลย ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า ชาวอาเซียนมักจะเอาเวียดนามไปเปรียบเทียบอยู่เสมอเลย มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียครับ กวงไห่ทำแฮตทริกในเกมที่ทีมของเขาแพ้ 0-4 คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า ประเทศไทยเป็นเพียงประเทศเดียวในอาเซียน ที่มีคุณสมบัติเพียงพอที่จะไปเล่นในเจลีกและเคลีกได้ ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวมาเลเซียครับ ว้าว สุภโชค คือผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมและอนาคตสดใส และจะเป็นผู้เล่นเบอร์หนึ่งของอาเซียนเร็วๆนี้ ขอแสดงความเสียใจกับชาวเหงียนด้วยนะ คุณมีคู่แข่งแล้วตอนนี้ มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า กงไฮไปเล่นกับโป FC สโมสรที่จนที่สุดในลีก 2 ของฝรั่งเศส <laughs> คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวเวียดนามครับ ยินดีด้วยนะสุภโชค ถือเป็นการเริ่มต้นที่สมบูรณ์แบบเลยทีเดียว ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า เป็นการเดบิวต์ที่ยอดเยี่ยม สุดยอดเลย มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า มันคือข่าวดีสำหรับประเทศไทย เขาเก่งและคู่ควรแล้ว เขาคืออนาคตของฟุตบอลไทยและฟุตบอลอาเซียน คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวอินโดนีเซียครับ ถือว่าสุดยอดแล้ว ที่สามารถนำฟุตบอลช้างศึก ไปโลดแล่นในประเทศญี่ปุ่นได้ เยี่ยมเลย ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า หลังจากการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก ชาวเวียดนามมองว่า ชาวญี่ปุ่นเป็นพวกจอมปลอม มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียครับ สุภโชค สุภชัย สุพนัท มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามครับ ยินดีด้วยนะสุภโชค แต่ฉันชื่นชอบน้องชายของเขามากกว่า นั่นก็คือสุพนัท คอมเมนต์ท่านมาก็ยังคงเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า สุดยอดมากเลย ปรบมือให้ ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามครับ สุภโชคและชนาทิพย์ถือว่ายอดเยี่ยมทั้งคู่เลย มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า เขามีความเร็วและเทคนิคที่ดีมาก และคอมเมนต์ของชาวอาเซียนท่านสุดท้ายก็ยังคงเป็นชาวเวียดนามครับ ผู้เล่นที่ดีที่สุดของไทย นี่คือผู้เล่นระดับ top class อย่างแท้จริง ขอให้เขาประสบความสำเร็จนะ แม้ว่าไทยและเวียดนามจะเป็นคู่แข่งกัน แต่ผมนับถือแนวทางการเล่นของสุภโชคอย่างมาก เขามีการเล่นที่สวยงาม มีความกระตือรือร้น และมี passion ขอให้เขาไปได้ไกล และพัฒนามากขึ้นในอาชีพของเขานะ จากเวียดนาม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวญี่ปุ่นและชาวอาเซียน หลังสุภโชค สารชาติทำแอสซิสต์ในเกมที่ซัปโปโร บุกไปเอาชนะโชนัน เบลมาเร่ไป 5-1 ในศึกเจลีก 2022 หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ